สวัสดีครับสู่ช่อง SJBIG 13 อีกแล้วนะครับสำหรับรุกลับหลังเกมระหว่างเกมเมื่อคืนนะครับบิ๊กแมตช์ ประจำเกมกลางสัปดาห์นะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบุกไปเยือน ไอ้ปืนใหญ่สีหนาทปืนโตนะครับอาร์เซนอลนะครับเดอะกันเนอร์ ที่สนามเอมิเรตสเตเดียม เมื่อคืนนะก็ต้องบอกว่า ไม่ไหวนะครับ เจอลูกเตะมุมนะครับ2ลูกเน้นๆ2ดอกเน้นๆ พังภาพเลยนะครับสำหรับปีศาจแดงนะ โดยรวมนะครับครึ่งแรกเนี่ยก็โอเคยังพอรับมือกับ แนวรุกของไอ้ปืนใหญ่ได้โอ้โหแต่ว่าพอครึ่งหลังเนี่ย มันโดนเตะมุมเยอะเข้าเยอะเข้าซึ่งนักเตะก็เห็นนะ ทั้งผู้เล่นตัวจริงทั้งผู้เล่นสำรองเองก็เห็นแล้วว่า ลูกตั้งเตะเนี่ยอันตรายค่อนข้างอันตรายแล้วเกือบจะโดนไปหลายดอกแล้ว นะครับนอกจากวิธีเข้าทำนู่นนั่น ลูกตั้งเตะอย่างเตะมุมเนี่ยโอ้โหดูแบบ ก็เอาง่ายๆทุกลูกอ่ะทุกลูก13ครั้งของ เดี๋ยวดู stat แป๊บนึง corner เมื่อคืน13ครั้ง นะครับต่อศูนย์เนี่ย คือผู้เล่นอาร์เซนอลจะไปยืนอยู่ข้างหลังเว้ยแล้วพอจะเริ่มเตะเนี่ยผู้เล่น ในแต่ละคนเนี่ยของผู้เล่นที่รออยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยก็จะวิ่งกรูขึ้นมาประจำตำแหน่งจะ mark ไว้ปึ๊บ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 ประมาณนี้ประมาณนี้ ขึ้นอยู่ว่าจะเล่นแผนไหน ซึ่งอันนั้นคือตัวรุกฝั่งรุกใช่ไหมแต่ฝั่งรับเนี่ยเอาตรงก็ไม่รู้ไง คือด้วยว่า ด้วยแต่มุมปกติก็ไม่รู้อยู่แล้วว่าจะเปิดมาตรง position ไหนจุดไหนยังไง มันก็รับมือยากอยู่แล้วและนี่เจอแบบวิ่งแบบไม่รู้ทิศรู้ทางอ่ะถึงตรงนั้นน่ะต่อให้แบบเจอหลายๆครั้งเข้ามันไม่ใช่ว่าความเคยชิน มันไม่ใช่ว่าเป็นความรู้สึกพอเจอหลายๆครั้งเข้าโถมบอมเข้าไปบอมเข้าไป มันก็มีมี กงกงในวินัยเกมรับของลูกตั้งเตะของยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ ก็โดนไป2ลูกนะครับก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันลูกแรกทิมเบอร์ลูก2ก็ ทิมเบอร์มง ไปโดนหลังของซาลิบาเข้าเรียบร้อยเลยนะครับ มาพูดถึง11ผู้เล่นตัวจริงกันก่อนเจ้าบ้านครับผู้รักษาประตูดาวิดลายานะแล้วก็ แบ็คขวาจูเลียนทิมเบอร์แบ็คซ้ายเซนเชนโก้คู่เซนเตอร์แบ็คก็เป็นซาลิบาจับคู่กับคิวบีอ คู่กลางนะครับก็เป็นดิแคนไลท์จับคู่กับโทมัสปาเตกลางรุกก็เป็นมาร์ตินโอเดกาดกัปตันทีม แบ็คปีกขวาก็บุยโกโยซาก้าปีกซ้ายใช้กาเบรียลมาร์ติเนลลี่หน้าเป้าก็ใช้ไคฮาเวสครับทีมเยือนวันนี้ต้องบอกว่าหลัง3ก็จริงแต่ว่า ฟูลแบ็กก็จะ drop ต่ำมากลายเป็นหลัง5นะ3ตัวกลางก็เป็นโนเซมาซาราอุยแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็มาไทเดลิก ฟูลแบ็กด้านซ้ายก็เป็นวิงแบ็กด้านซ้ายแล้วกันเป็นมาเลเซียวิงแบ็กด้านขวาเป็นดาโล คู่กลางบูโน่จับคู่กับอูกาเต้ 2ตัวบน เมสันเมาส์นะครับกับกรานาโชนะครับจะเป็นตัวที่เล่นหลังหน้าเป้าอย่างลาสมุสฮอยลุน แผนเนี้ย ก็ต้องบอกว่า มีทั้งข้อดีข้อเสียแต่โดยส่วนตัวนะครับส่วนตัว ผมมองว่า เมสันเมาส์ต่อให้เล่นอยู่ในตำแหน่งที่หนักใน position ที่เขาเล่นก็คือ CM ใช่ไหมแล้วเคยเล่นกับตอนเชลซีแล้วว่าอุ้ยมันเล่นแผนแบบนี้ได้หลัง3เนี่ย แต่สิ่งที่แตกต่างกันออกไปเลยก็คือวิธีการยืนเมาส์เนี่ย ตอนยืน กับเชลซีเนี่ยกลางรุกก็จริงในตำแหน่ง CM ก็จริงแต่จะถ่างออกมาฝั่งซ้ายเป็นหลัก อันเนี้ยพอมาอยู่ฝั่งขวาเนี่ย อาจจะมีบางครั้งบ้างออกไปอยู่ซ้ายเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วมันเล่นไม่ค่อยเป็นธรรมชาติยังไม่ได้แบบเป็นฟอร์มที่ดีของแกมากนะครับดู ไม่ได้งงกับการเล่นนะแต่ว่า มันไม่ได้เล่นถนัดอ่ะเอาง่ายมันแม้จะแค่จากซ้ายไปขวาก็จริงแต่มันก็ยังดูเล่นไม่ถนัดพอมาเล่นซ้ายบ้างก็กลายเป็นดูงงๆกงๆไปนะมันไม่ดูธรรมชาติส่วนกานาโชแน่นอน คือของอโมริมเนี่ยแผนของอโมริมเนี่ยนะครับ CAM หลังกองหน้าเนี่ย เขาต้องการจะเล่นในพื้นที่ตรงกลางแล้วให้ฟูลแบ็กเนี่ยเติมเข้าไป แต่วิธีการยืนเมื่อวานเนี่ยกานาโชค่อนข้างจะถ่างออกมาริมเส้นค่อนข้างจะเยอะไปนิดนึง นะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่เพียงแต่ว่าบางครั้งมันก็ต้องไปเล่นตรงพื้นที่ด้านในบ้างเยอะๆหน่อยเล่นร่วมกับตรงกลางบ้างกองหน้าบ้าง เมื่อวานเนี่ย แล้วกองหน้าเนี่ยอีกคนหนึ่งที่น่าแบบ วิพากษ์วิจารณ์นิดหนึ่ง คือฮอยลุนเองเมื่อวานไม่ได้เป็นเกมที่ดีมากนักนะครับบังบอลไม่ได้ แย่งบอลไม่ได้ พักบอลต่อบอลกับเพื่อนไม่ค่อยได้ส่วนใหญ่โดน tackle โดนแซะตลอดเล่นยากเล่นยากต่อให้เอาเซิร์กเซ่ลงมาเล่น ก็ยังดูมองว่าเล่นยาก นะครับ แต่ครึ่งแรกกลับไปเริ่มตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ยโอ้โห คือ ต้องบอกมีวินัยเกมรับที่ดีนะตอนนั้นคิดคอนเทนต์แล้วโอ้โหถ้าเกิดเสมอได้นะวันนี้คอนเทนต์เปิดหัวเลยมีวินัยใฝ่เกมรับ สู้เอาแต้มอย่างคุณธรรม อะไรอย่างนี้ นะแต่ท้ายก็มาโดนนะครับ คือช่วงครึ่งแรกเนี่ยเกมรับค่อนข้างดียืนกันดีช่วยกันดี ด้วยโอ้โหความเป็นอุกาเต้ อุกาเต้กับบูโน่นะเป็นตัววิ่งตัวอะไรอยู่แล้วแม้จะแบบไม่ได้เป็นตัว กองมิดฟิลด์ตัวรับที่ใหญ่แข็งแรงอะไรขนาดนั้นแต่ก็จังหวะวิ่งไล่จังหวะบีบ pressing ช่วยกับกองหลังได้ดี โดยรวมดีมากดีมากช่วงแรกโอ้โหดีแล้วก็แต่ว่าโอเคด้านบนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ด้านบนตันไม่ว่าตอนนี้ขอไม่เสียประตูไว้ก่อนนะครับโดน ค่อนข้างจะโหมบุกเยอะนะครับโดนโหมบุกไปค่อนข้างจะเยอะทีเดียว จบครึ่งแรกก็เสมอ 0-0 ใช่ไหม ครึ่งหลังก็อ่ะโอเคมาเลเซียไปทำฟาวล์ได้ใบเหลืองช่วงครึ่งแรกก็ปรับเปลี่ยนหน่อยเอา ดาโลมายืนซ้ายแล้วก็เอาอามัดเนี่ย มาเป็นวิงแบ็กด้านขวา คราวนี้ เกมพยายามแน่นอนครับพอเปลี่ยนอามัดมา ต้องการทำเกมบุกมากขึ้นอ่ะโอเครับพอได้แล้ว ลองดันไปหน่อยว่ามาเลเซีย เมื่อวานเองก็ไม่ได้ว่า มันยังช้าของแกยังไม่ได้ด้วยแหละมาเลเซียช่วงครึ่งแรกก็ ยังดูช้า ต้องเพื่อนต้องมาช่วยเยอะทั้งมัสซาราอุยก็มาช่วยอูกาเต้ก็มาช่วย แล้วก็ แม็กควายก็มาช่วยซ้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้าง ดูมีปัญหานิดหนึ่งนะครับประกบค่อยไม่ค่อยอยู่คนเดียวไม่ค่อยอยู่แน่นอนไม่อยู่เลยกว่าเรียกว่าไม่อยู่เลยดีกว่ายาก แล้วพอจะทำเกมบุกก็ยากอีกเดี๋ยวเสียตำแหน่งเสียพื้นที่ให้กับผู้เล่นอาร์เซนอลก็ไม่กลายเป็นว่าก็ไม่กล้าเติมเกมบุกมากเท่าไหร่นะครับกลายเป็นว่าทำอะไรก็ไม่ได้ติดๆขัดๆไปหมดนะครับ ซึ่งแผนเนี้ย 3-4-3 ของโมริมมันสำคัญมากตรงวิงแบ็กเนี่ย เมื่อวิงแบ็กมันขึ้นไม่ได้ ผู้เล่นด้านบนก็เจาะตรงกลางเล่นพื้นที่ตรงกลางไม่ได้กลายเป็นมันก็ตันกันไปหมดนะครับตันไปหมดเลยทั้งครึ่งแรกครึ่งหลัง กลายมันแบบโอ้โหกว่าจะ ทำอะไรได้อย่างนึงกว่าจะอะไรได้อย่างนึงโอ้โหคิดช้าแล้วบูโน่เสียบอลเยอะมาก บูโน่เสียบอลเยอะมาก มันไม่ได้ว่าเสียบอลแบบจ่ายขึ้นไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคือแบบลูกง่ายๆสั้นๆบูโน่ดาโลอะไรเงี้ยเสียบอลอุกาเต้ก็เสีย แต่โอเคเรื่องเกมรับไม่เถียงนะครับแต่ว่าจังหวะที่พยายามจะเริ่มบิวอัพไปเนี่ยกลายเป็นเสียบอลง่ายเสียบอล ให้กับผู้เล่นอาร์เซนอลแต่ก็ต้องชื่นชมกับผู้เล่นอาร์เซนอลนะครับที่เขาบีบ pressing จนทำให้ผู้เล่นแมนยูเนี่ยเล่นยาก อาจจะเป็นเพราะว่าอาร์เตต้าเนี่ย แน่นอนวางมาแล้วว่า ตอนเจอแมนยูกับแผนกับโค้ชใหม่ที่เพิ่งทำมาเนี่ยบีบให้เร็วทำให้ไวเพราะเขายังไม่เข้าระบบกับแผนระบบ 3-4-3 มากนัก บีบให้เร็วทำให้ไวทำให้เขาคิด ให้เวลาเขาคิดน้อยที่สุดนะ ก็ได้ผลจริงๆนะ ได้ผลเลยนะครับได้ผลมากๆครึ่งหลังมา ครึ่งแรกเสมอไป 0-0 ครึ่งหลังมายังเล่นเหมือนเดิมอยู่ แต่สิ่งที่แตกต่างจากเดิมคืออาร์เซนอล โหมบอลริมเส้นมากขึ้น คือมันเป็นจุดเด่นมากเลยนะปีที่แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ผู้เล่นอาร์เซนอลเนี่ยได้ประตูจากลูกเตะมุม ปีที่แล้วนี่20กว่าลูกแล้ว ปีนี้ก็ยังต่อเนื่องอยู่ นะครับจนมีมีมฉายาเลยว่าได้จุดได้เตะมุมเท่ากับได้จุดโทษมันแบบโอ้โหชัวร์แทบจะโอ้โหน่ากลัวได้ประตูแน่ๆอะไรอย่างนี้ นะครับแม้วันนี้จะไม่มีกาเบรียลมากาเยสก็เหอะนะครับแต่ซาลิบาคีพีออ ทิมเบอร์อะไรเงี้ยไอตัวสูงๆใหญ่ๆไปเล่นตรงพื้นที่ด้านในเนี่ย ก็ดูน่ากลัวหมดนะครับ ตัวเร็วๆคล่องๆก็รอเก็บตก นะครับเจาะ อาร์เซนอลเห็นแล้วล่ะอาร์เตต้าเห็นแล้วล่ะว่าโอเค จังหวะ open play เนี่ยอาจจะยากพอยากเนี่ยทางบอลให้ริมเส้นให้มากขึ้น กดดันด้วยลูกเตะมุม ทำไงก็ได้ให้ได้เตะมุมให้ได้เยอะ เรามีแผนอยู่แล้วนะครับมีแผนอยู่แล้วแผนเด็ดของอาร์เตต้าเขาก็เตะมุมไปจนโดนจริงๆโดนจริงๆนั่นแหละเกิดจาก มันก็เกิดจากการเสียบอลง่ายนะเอาจริงๆคือ จุดที่น่าตำหนิมากๆเลยคือ ผู้เล่นริมเส้นผู้เล่นวิงแบ็ก จนถึงอาด้านบนเนี่ยอย่างกานาโชหรือเมสันเมาท์ เสียบอลง่ายพอเสียบอลง่ายนะเขา แทงทะลุมา โดนสกัดบ้างยิงฉลับบ้าง ได้เตะมุมไปหมด 13-0 นะคิดดูแล้วกันโดนเยอะมากโดนเตะมุมไปเยอะมาก อ่ะพอเปลี่ยนแรดฟอร์ดลงมา ก็โดนไปอีก กลายเป็นว่าโดนไปหมดมันกลายเป็นขึ้นบอลก็ไม่ได้ พอโดนเขาบุกมาก็ตั้งรับไม่ได้เจอเกม เจอลูกตั้งเตะ set piece ที่ ป้องกันไม่รู้จะหาวิธีป้องกันยังไงเอาจริงๆ ผมตอนนั้นคิดอยู่นะคือ อันนี้ต้องฝากการบ้านเลยอโมริมคือเจอแบบทีมที่เก่งลูกตั้งเตะอย่างเงี้ยอยากจะให้ผู้รักษาประตูอย่างโอนาน่าเนี่ยอ่ะหรือว่าบายินเดียอะไรเงี้ยเจอกับทีมอื่นๆนะ ให้ออกมาตัดบอลบ้าง คือเจอกับทีมแบบนี้แน่นอนเขาเปิดจุดนัดพบอยู่แล้วเสาแรกเสาสอง ออกมาตัดบอลบ้างชกบอลทำอะไรก็ได้ นะครับ รับบอลเอาอะไรเอาให้บอลมันออกไปอ่ะเอาให้บอลมันออกไป เอาง่ายๆคนอื่นกระโดดสูงได้หม่งได้ทำอะไรแต่ผู้รักษาประตูมีมือมันสูงพอกระโดดมันสูงกว่า ผู้เล่นตำแหน่งอื่นอยู่แล้ว แล้วยิ่งพื้นที่ในกรอบ6 หลาเนี่ย คุณได้เปรียบอยู่แล้วใครมาทัดใครมาโดนตัวคุณเนี่ยมันได้ฟาวอยู่แล้วแค่คุณออกมาไม่ใช่ว่ายืนรออยู่บนเส้น รอรับ อันเนี้ยมันเป็นไม่รู้มันเป็นอะไรโค้ชผู้รักษาประตูแมนยูเนี่ยตั้งแต่ยุค DKR แล้ว ต่อมาโอนาน่า ก็รับอยู่บนเส้นแค่ออกมาตัดอะ เจอกับแผนอย่างเงี้ยรู้แล้วรับไม่ค่อยได้มีปัญหาออกมาตัดบ้าง แล้วพอโดนลูกแรกไปผึ่งอย่างโอนาน่าก็เพิ่งคิดได้ว่าต้องออกมาตัดนะมีชกมีอะไรบ้าง ไอความแม่นยำตรงเนี้ยต้องไปฝึกซ้อมเข้มข้นกันเยอะๆเลยการออกมาตัดบอล ออกมาตัดบอลไว้ก่อนไม่ต้องรอออกมาตัดบอล ถ้ามีโอกาสออกมาตัดถ้ามันได้อย่างน้อยๆมันเคลียร์ออกไปก่อนได้ เราสูงกว่าเรา วิธีตอนกระโดดเราสูงกว่าเขาอยู่แล้ว นะครับ คือโอเคเรารับเราอาจจะไม่รู้ว่าทิศทางบอลเป็นยังไงแต่เราพอเดาได้หลังจากบอลออกจากเท้าไปแล้วเราพอมีเวลาที่จะกระโดด สิ่งที่ต้องการกันคืออาเสาแรกมีผู้เล่นสัก 2-3 คนไปโซนไว้ผู้เล่นตรงข้างหลัง ก็ประกบ man marking ไว้ เขาอะยังไงก็ต้องวิ่งมาตรงจุดนัดพบตึกตึกตึกอยู่แล้วอะ ไอ้ฝั่งรับแค่โกออกมาอ่านให้ได้ว่าบอลมายังไงแล้วก็ชก ไปมัวรออยู่บนเส้นก็รอโดนเหมือนยิงจุดโทษอย่างที่เขาว่ากัน เนี่ย แล้วก็โดนซ้ำไปอีก2ลูกนะ ลูกเตะมุม2นี่หน้าเขกกะโหลก แรดฟอร์ดมากๆเลยนะครับเสียบอลพยายามยกบอล เล่นบอลให้ง่ายสิจะไปเล่นบอลยากทำไม คือรู้มีความผิดพลาดกันได้แต่ว่า เล่นบอลให้ง่าย คือก่อนจะ 2-0 แมนยูพยายามจะ <coughs> โทษนะครับทำเกมบุกเยอะขึ้น เริ่มดูดีเริ่มมีอะไรมาบ้าง เริ่มมีโอกาส ได้เซฟบ้างลายาได้เซฟลูกฟรีคิกจากบูโน่ ลูกมง จากเดลิกนะครับที่ได้บอลต่อจากบูโน่อ่ะตรงนั้นได้เซฟบ้างยังพอมีได้ลุ้นบ้าง เอางี้ถ้าลูกนั้นได้ก็คงเป็นจุดเปลี่ยนแหละ อาร์เซนอลจะต้อง อาจจะถอยแต่การพอไม่ได้แล้วเขาเซฟได้ หลังจากนั้นได้เตะมุมแรดฟอร์ดทำเสียเขาได้เตะมุมเปิดเข้ามาเรียบร้อยนะ ก็ โดยรวมนะครับโดยรวมก็ ดีขึ้นนะครับ วิธีการรับวิธีการ เข้าใจแผนของผู้เล่นกลางกับหลังดูดีขึ้นนะ5ตัวเนี่ยดูดีขึ้น แน่นอนตอนนี้เรายืนและเดินลิก มาสลุยใช่ไหมแล้วตอนนี้ผมสนใจโยโร่มาก โยโร่เป็นแคนดิเดตที่น่าสนใจนะครับโหยืนมาตัดบอลได้ไป4ครั้งดวลตัวต่อตัวชนะไปอีก3นะครับจ่ายบอลสำเร็จ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ มีความเร็วมีวิธีการ เข้าบอลค่อนข้างจะชัวร์เลยนะครับค่อนข้างชัวร์เลยดูแน่น นะการที่เจอทั้งมาร์ติเนลลี่แล้วก็เจอทั้งทอสซาดูโอเคขึ้นดูโอเคมากนะครับร่างกายสภาพร่างกายดูโอเคมาก รวมทั้งเมื่อวานเนี่ยมีสำรองนะอันนี้เหมือนจะอโมริมก็เหน็บมาด้วยแต่ยังไม่ได้เห็นฟอร์มนะครับอย่างก็อดวิลคูกงกี้นะครับเด็กวัย16 ปี <coughs> โทษนะฮะ ตัวสูงใหญ่มากนะเห็นในรูปแล้วตอนนี้อาจจะไม่ได้ชมฟอร์มมากนะครับสำหรับเด็กU18 แต่ดูแลสูงใหญ่ ยาวโอ้ดี นะปั้น ถ้า work นะเดี๋ยวผมอาจจะไปส่องฟอร์มก่อนนะถ้า work มันก็ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเนี่ยก็ เรื่องแผงหลังน่าจะหมดห่วงละ อาจจะปรับนิดๆหน่อยๆก็ว่ากันไป เกมรับดูดีแล้วครับ3ตัว2ตัวตรงกลางดูโอเคมากอูกาเต้เนี่ยตัวหลักแล้ว ส่วนจะจับใครมาลงแต่คงยืนยาวก็คงเป็นไมนูแหละ อย่างกาซิมิโร่ก็อาจจะช้าไปเจอเกมแบบ pressing ดุดันเกมเร็วอะไรเงี้ยตามไม่ทันอยู่แล้วอาจจะเป็น ตัวที่จะมาเสริมในช่วง30นาทีสุดท้ายต้องการ ทำลายจังหวะ ทำลายเกมคู่ต่อสู้อันนั้นก็ว่ากันไปอีริกเซนก็อาจจะลงมาในช่วงที่ต้องการเก็บบอลหรือว่าโยนบอลจากระยะยาวมากขึ้นก็อีกแผนหนึ่งก็ว่ากันไป แต่คู่กลางเนี่ยอูกาเต้แน่ๆแล้วก็ไมนูก็เกิน 50% ว่าต้องเป็นเขาต้องเป็นคู่นี้ก่อนนะครับคนอื่น พัก วิงแบ็กเนี่ยต้องภาวนาเลยว่า ปีใหม่มกราเนี่ยจะได้ หรือจะเอาใครไหมจะมีใครที่จะเข้ามาเติมเต็มตรงนี้ไหม เพราะถ้า ต่อให้เป็นมาเลเซียต่อให้เป็นลูกชอ ซึ่งลูกชอเนี่ย เจ็บบ่อยถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยนะครับไม่ได้ว่า เป็นการทำร้ายจิตใจอะไรนะแต่ว่า ถ้าเรา มองทีมระยะยาวแล้วการสร้างทีมอ่ะมันก็ต้อง ปล่อย แกออกไปนะครับ เราเสียเวลาเราเสียเงินเสียค่าการรักษา มาเยอะแล้ว เขาอยู่กับเรามานานแล้วทุกอย่างมัน มีเวลาดีๆหมดมีเวลาที่ดีไม่ดีหมดนะครับแต่ว่า ถึงตรงเนี้ยก็คงต้อง เราต้อง step move on ออกจากเขาได้แล้ว จะให้มองเขามาเป็นหนึ่งผู้เล่นแคนดิเดตหลักที่จะยืนระยะตลอดก็คงไม่ใช่นะครับ เจ็บบ้างพักบ้างโอ้โห คือถ้าลงสัก 50% เนี่ยมันยังพอว่านะแต่นี่ลงแบบไม่ได้ลงเลยพักยาว มันก็น่าสงสารครับแต่ว่า เราต้องมอง step ต่อไปได้แล้ว ก็ถ้าได้ซ้ายมาสักตัวหนึ่งก็คงดีซ้ายธรรมชาติ นะครับจะเคอร์เคสจะเอาฟองโซ่ถ้ามีตังค์เราก็ไปคว้ามานะครับ เอาให้ได้นะครับทางขวาก็ ถ้า โยโรลงแทนมัสรุยได้แล้วเอา มัสรุยเนี่ย ขยับไปทางเล่นทางด้านขวา วิงแบ็คขวาไปแล้วกันนะครับส่วน3ตัวบน เท่าใช้เท่าที่มีก่อนนะเพราะว่างบประมาณจำกัด นะก็ใจเย็นๆนะครับที่สำคัญเลยแฟนผีต้องใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน มันเพิ่ง3นัด 3-4 นัด นะครับ 3-4 นัดเราอย่างที่บอกเขาพูดให้ฟังตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ใช่พ่อมดที่จะเสกทีมขึ้นมา ให้มันวิเศษได้ทันทีแฟนผีต้องใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเลย อดทนอดทนเราให้เขาสร้างทีมไปแต่ถ้า2 ปี ปี2 ปีปีหน้าเนี่ยมันต้องดีขึ้นใช่ไหมปีต่อไป ปีหลังจากปีถัดไปแล้วมันยังไม่ดีขึ้นอันเนี้ยด่ากันให้เต็มที่เลยสาดเสียเทเสียกันว่ากันไปให้เต็มที่เลย นะครับวันนี้ ก็อยากให้แฟนผีใจเย็นมันเพิ่ง3นัดแรก ยันมกราทุกเกมคือ pre-season อยากให้คิดอย่างนี้ อยากให้คิดอย่างนี้ทรงมันมีแล้วอะไรมันดี มันเริ่มมีแล้วนะครับมันไม่ใช่ว่าไม่มีเลย มันพอมีให้เห็นนะครับแต่ว่า เขาเป็นทีมที่ดีกว่าจริงๆนะครับอาร์เซนอลเป็นทีมที่ดีกว่าจริงๆนะครับนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะครับ เจอกันนั่นน่าจะวันเสาร์เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ สองทุ่มครึ่ง นะถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะวันเสาร์นะ วันเสาร์ไม่ใช่ วันเสาร์ 2 3 4 5 6 7นะครับคืนวันเสาร์เที่ยงคืนครึ่ง นู่นเจอกันนู่นเลย วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเจอกันนัดหน้านะจ๊ะ อาจจะมีบอลไทยด้วยอ่ะต่อเนื่องกันไปเลยนะครับยาวๆไม่ต้องพักไม่ต้องผ่อนกันเลยเดียวนะครับผมสวัสดีครับเจอกันนัดหน้าครับ